ครับ ร่วมถ่ายภาพกันนะฮะโอ้โหครั้งนี้ครั้งแรกบอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่มากๆนะครับ เชิญด้านหน้าเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแฟนๆทุกคนมาเก็บภาพความประทับใจร่วมกันนะครับ Bang Award ครับ ทุกคะแนนมาจากแรงโหวตนะของวัยรุ่นใจรุ่นทั่วทั้งประเทศไทยนะฮะที่ติดตาม Bang Channel ของเรานะครับ ครับ เดี๋ยวมองกล้องกลางนะครับโอเคนะครับพร้อมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เชิญศิลปินทุกๆคนเลยดีกว่านักแสดงทุกคนเลยครับแขกผู้มีเกียรตินะฮะเชิญบนเยี่ยมเลยครับ นะฮะ โปรโมทกันหน่อยดีกว่าตอนนี้ก็มี เหล่าศิลปินนะครับอ๋อแขกรับเชิญนะครับหันมาเลยครับ เซ็กซี่เซ็กซี่ เชิญเลยครับ โอ้โหวันนี้บอกได้เลยว่าพิธีกรแน่นเวทีนะฮะแล้วก็เหล่าผู้คว้ารางวัลวันนี้เนี่ยนะฮะก็มาจากแรงโหวตนะฮะ จากคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับที่ติดตาม Bang Channel ของเรานะครับอย่าลืมครับ Bang Channel ช่องของคุณใจรุ่น Generation นะครับ เอาละครับกล้องครับกล้องไหนกล้องไหนชูมือหน่อยโอเคกล้องนี้นะครับทุกคนครับ ยิ้มหล่อๆสวยๆกันสักรูปก่อนแล้วกัน1 2 3นะคราวนี้ขอมาร่วมเฮแสดงความยินดีกับผู้คว้ารางวัลกันหน่อยดีกว่านะครับ1 2 3เยี่ยมยอดเลยครับแล้วก็แน่นอนครับท่า signature เลยนะฮะขอท่า bang หน่อยแล้วกันครับ bang bang นะฮะ โชว์กันนิดนึงโชว์กันนิดนึงนะฮะพร้อมนะครับพวกเรา1 2 3แล้ว bang พร้อมๆกันแล้วกันนะฮะ1 2 3 bang ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ขอขอบพระคุณนะฮะคุณสถาพรพานิชรักษาพงษ์นะผู้จัดของเรานะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท GMMTV จำกัดนะครับเราศิลปิน ดาราแขกรับเชิญทุกท่านนะฮะ ตัวแทนที่มารับวันนี้ก็มีพี่เอด้วยนะครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับขอบพระคุณแฟนๆทุกคนนะฮะติดตาม Bang Award เราในครั้งต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมโหวตกันมาเยอะชอบศิลปินคนไหนโหวตกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ Bang Channel นะฮะต้องขอขอบคุณทุกคนนะขอบคุณครับ
อะไรยังไม่พูดอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยเด็กๆเข้ามา พอแล้ว แค่นี้ก็หัวพี่โป เบลอยู่ไหนวะ เบลอยู่ไหนวะ อยู่ใกล้ๆนะ ไอ้โป้ระวัง มาเรียกข้างล่างดิมาเรียกใจด้วยนะมาเรียกข้างล่างมาเรียกใจด้วยนะ เด็กๆเด็กๆ
จะบอกว่าลิศดีใจด้วยนะ
รักลีนะ เสียงอาสาวดังก้อง ไปกลับบ้านเฮ้ย ไป